เด้แหน่งมันงามเด้นี่ ga, นกำลังปงสบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้สีมาฮักแหน่งน้ำไม้เลี้ยงน้องคือพี่น้องเบิ้งเลยนะว่าเสียไปแกงง่ายไปเบิ้งกันเลยทุกคนว่ามันลายสำเรับพอได้แกงอยู่วันนี้นอกมันก็มีเลยทุกคนอันนี้นี่คอยตัดนี่ โคตัดละแหนงมันอ้ยอไม,ม่ไหมอ่แล้วในใดไม่ไหมนะแหนงมันนี่กำลังงามทุกคนเลยเด็กสิพ่อได้แกงอยู่บ่าบา้าสิฮักลองเบิงมาในี่ผูนแน้แหนงนี้แหงเยอะนี่นนนอ๋อถือเถืองพ,พับผูกโอ้เดือดเฮือนไปเอาได้ในนั้นนะน้ะนนนอบกเยอะนึงสิได้ฮักอวดรัวได้ในใด นี n n á, si í, y, ่นะทุกคนค่อยสิหักลองเบิ่งนี่นี่นะแงมันงามอยู่ไดตัวนี้แห้งเต๊กนี่นี่ทุกคนเอ้ยอันนี้มันเป็นไม้อันไม้เล็งนองด้อนีไดแต่ว่าเฮาหดน้ําแล้วก็มันสิอแนห้งอนั้นนะมันเป็นไม้ใมแ้เนามุมนี้ก็มีแต่แนงน้ําไม้ทุกคนเด้ โอ้เต oh, no, no, ็มกล่ำเลยนี่นอมันกับเมื่อยนึกหนิหน่นอมันหนินะตัวนี้มันเป็นแหนงอันนี้น้อยแหนงนี้เอาได้เมื่อเดี๋เก็บชองก้นได้เก็บผู้เดียวมันมีเมดมันหลายนะนี่เปสีสีอยู่นนมือนี้ก็บมิแต่แหนงมันทั้งเมดนะนะนะแหนงมันก่อไม้ก็น้อยนนึงแต่มันอ้อทุกคนเอ้อหลายเนาะ 2 3มื้อเก็บเท่านึงมื้นี้นะคันมีเก็บมันฮึนมันฮึนเป็นเบอร์หมดมันหลายกินจนมีไว้เลยตอนนี้นะนะไปปั่นพี่น้องกินน้ําบางเถอะกะหางเอาแบบสบายๆเลยทุกคนนี่นะแนงมันนะนะตัวมันกําลังโป่งนี่2-3มื้อนี่ยาวเลยก็เป็นซอพุ้นนี่นะ โอ้คักคักคักอ้อนเลยหน่อไม้ย่ามนี่เด้แหนงมันนะนะมีแต่แหนงทั้งเมื่อถึงๆนี่กันผู้ผู้แหนงเยอะผู้ขึ้นมาวัดโต๊ะตรงนี้ก็มาล่ำอีกแล้วโต๊ะขุดเลยุขึ้นเลยได้แบบนี้ได้เอ้นี่เด้อทุกคนเด้อทุกคนเด้อ

นะเป็นจุ้มอยู่ทุกคนเลยมันกำลังจะโป้องอันนี้นะจะโป้งไมมอีสองสามมือนี่นะั่นเป็นเสาะพวกนี้มันหืนนี่แหะนะตาในก็ยังสีโป้งอยู่เลยทุกคนเลยพ่อหนน้ำปนไปเบิ่องคางนั่นก่อนแหน่งนะ้ำมันนี่นะถือว่าฮักเอาได้เมดแหนงกำลังงามนะตอนนี้นะ น,น,น่นนอ,นองมันนีนป้าเวนน่องเอออันนี้ผักขา้าอันนี้นะนะหังหังน่อไม้มาแล้วก็แกงเสือผักขา้าเอาผักข้าอยู่ในนี้แหละปูผักข้าก็ได้หน่อไม้นี่ก็ปูเอาปูผักขา้าปูหน่อไม้มันครบสุดเลยนะอยู่ในนี้นะนี่ตีแต่มีเยอะนะนี่ผักขา้าผักเน่านี่ผักเสื่อมนะนะ ตอนนี้ก็ได้ลายเตอทุกคนเลยนี่มันสีพ่อแกงแล้วนี่เออหลายอยู่ก่อนนน้อยหนึงอันนี้น่อมันอันนี้จงไว้ก้อนมันยังมีทันยาวไปเลยนะหางนี่ก็าอวดหลุดได้นี่อยู่ถึงบ่นะไปจุ่มอยู่บึ้งอย่างนี้ก่อนนี่ไปจุ่มเอาได้เหมือนโอ้รงนะกะ ô oh, nhờ đi đây. Một số năm nếu này, khối có phốc mãi đây. Được có năm mãi có nó mãi nếu đi năm mãi nếu có năm có máy mãi nếu có năm mãi nếu này năm mãi nếu có năm cái nếu có năm mãi nếu thương này, này Nó máy

Ha. Đi. Con một phún đi. Đi. Ồ. Nè nói là con ơi. Nó bưng nèng lực cả, à. Nèng mất đấy thì là mình như vô máy mai, mai này nà. Bắc nhớ nhớ nữa. Cái nè nèng mà đây thuộc con. Nhưng nhớ ở xăm ní. Ní. Nhớ đi. Ừ, thêm phụ phụ lòng mà. Này cảm hốt nắm nữa này hốt nắm nó, Mai Máy này em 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 nữa rồi, mình em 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 này em máy em máy em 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 máy em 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 nó em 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 này em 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 nó nè แน่งมันก็นงามทุกคนนี่บอแน่งมันทุกคนเออแน่งมันนะโอ้กลิ่นนี่ก็มีเม็ดละขาบนหนึ่งนะสามสี่นกลิ่นนึงนี่เอาสำหรับคลิปนี้กับศิฟ้าไว้ซ้ำนี้แหละทุกคนเอ้ยกำลังจะแกงน้ำไม้คลิปหน้าจะมาพบกันไหม สิดท้ายครับพี่น้องเบิ้องสัมนี้แหละดิแหนงต้นไม้นี่เต็มกระซ้ามญญาเน,นี้ยอยู่กินมีเมดได้สามสี่คนนึงอ้ฮะขอบเจือพี่น้องเที่ยวซุ่มเขาเบิง้งเด้อกดติดตามสองไว้เขาเด้อ้ฮะขอบเจอือลายๆคลิปหน้าพบกันไหม